สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Zone ช่องสำหรับคนรักรถตัวจริง วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับสุดยอดยนตกรรมระดับพรีเมียมที่ทั้งแรงหรูและโหดแบบไร้ข้อกังขา นี่คือ Mercedes AMG GT 63 PRO ปีศาจแห่งท้องถนนที่ AMG สร้างขึ้นมาสำหรับคนที่ไม่ยอมแพ้เรื่องสมรรถนะ แค่เห็นดีไซน์ภายนอกก็สัมผัสได้ถึงความสปอร์ตที่ดุดัน กระจังหน้า Panoramic Corner แบบเอกลักษณ์ของ AMG เส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวลู่ลมพร้อมไฟหน้า multi-beam LED ที่ทันสมัยและเฉียบคม ด้านหลังมาพร้อม diffuser ขนาดใหญ่ท่อไอเสียคู่แบบ AMG Performance ที่ไม่ใช่แค่ดูดีแต่เสียงยังคำรามสะท้านใจ ใต้ฝากระโปรงคือขุมพลัง V8 Bi Turbo ขนาด 4.0 ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด 630 แรงม้า แรงบิดมหาศาลถึง 900 นิวตันเมตร เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 3.2 วินาที เป็นหนึ่งในรถซีดานที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมา เสียงเครื่องยนต์เวลาเบิ้ลรอบขึ้นฟังแล้วขนลุกทุกครั้งที่กดคันเร่ง ระบบเกียร์ AMG P-Shift MC ที่ 9 สปีดตอบสนองไวและแม่นยำพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 MATIC ที่ให้ความมั่นใจในทุกสภาพถนน การควบคุมรถแม่นยำดั่งใจคิด โดยเฉพาะตอนเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงก็ยังนิ่งและมั่นคงสุดๆ เข้ามาภายในห้องโดยสารก็ยังคงความพรีเมียมหรูหราในแบบ Mercedes เบาะหนัง Nappa แบบ bucket seat โอบกระชับตัวทุกองศา พวงมาลัย AMG Performance แบบสปอร์ตพร้อม Paddle Shift และหน้าจอคู่ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมระบบ MBUX แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างละเอียดและยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้อีกด้วย โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Comfort สำหรับขับชิลๆ สปอร์ตสำหรับความสนุกและ Race Mode สำหรับผู้ที่ต้องการปลดปล่อยพลังแบบจัดเต็ม ช่วงล่าง AMG Ride Control สามารถปรับระดับความนุ่มหรือแข็งตามสภาพการขับขี่ ขับในเมืองก็สบาย ลุยสนามก็มั่นใจ ด้านระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบรักษาช่องทางขับขี่กล้องมองรอบคันรวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจและปลอดภัยตลอดการเดินทาง Mercedes AMG GT 63 PRO จึงเป็นมากกว่ารถหรู มันคือความลงตัวของสมรรถนะระดับรถแข่งกับความสบายและเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน เหมาะกับคนที่หลงใหลในความแรงและต้องการความแตกต่างอย่างแท้จริง และนี่คือรีวิวจากพวกเราชาว Car Zone หากคุณชอบรถแนวแรงๆหรูๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ